ไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือที่ตลาดมะพร้าวครับเขาบอกว่าเป็นเขตในการขายเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดยะลานะครับก็ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับสินค้าจำนวนมากนะครับที่ได้รับความเสียหายเนี่ยผู้ค้าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต่างก็เร่งในการที่จะทำความสะอาดร้านแล้วก็คัดเสื้อผ้านะครับที่เสียหายน้อยออกมาลดราคาเป็นพิเศษเพื่อเป็นการระบายสินค้าแล้วก็นำทุนกลับมาฟื้นฟูร้านขณะที่ทางด้านของเทศบาลนครยะลาเองนะครับก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปจัดเก็บแล้วก็เรื่องของซากเสื้อผ้าที่ถูกน้ำพัดพานะครับเพื่อที่จะเร่งในการฟื้นคืนสภาพตลาดให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ทางด้านของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาก็ได้มีการสรุปรายงานความเสียหายจากอุทกภัยวาตภัยและดินถล่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทราบมานะครับว่ามีผลกระทบแล้ว แปด อำเภอ ห้าสิบห้า ตำบล สามร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน รวมผู้ประสบภัยกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต ห้า ราย บ้านเรือนเสียหายนะครับ รวม เก้า หลัง ถนน ท่อ คอสะพาน และพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวนมาก ทางนี้ทางจังหวัดยะลาก็ได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยรวม แปด อำเภอ ขณะนี้สถานการณ์ส่วนใหญ่คลี่คลายแล้ว เหลือเพียงแค่น้ำขังเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำใน สาม อำเภอโดยเฉพาะหน่วยงานนะครับที่ยังคงเร่งในการฟื้นฟูและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ครับ